แฉแรงเอมมี่โดนแฉว่าแย่งสามีคนอื่นค่ะ ก่อนหน้านี้นางแบบสาวเอมมี่อมลวรรณได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองลักษณะเหมือนคนท้องมีอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการ ยืนยันว่านางแบบสาวกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆจริง โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนางแบบสาวได้มาร่วมงาน grand opening ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เพื่อช่วยเหลือคนในวิกฤตโควิดค่ะ พร้อมเปิดใจถึงการตั้งครรภ์ลูกคนที่สามกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ล่าสุดเห็นว่าท้องจริงไหม มีน้องจริงค่ะ หลายคนตกใจเพราะไม่มีใครรู้มาก่อน คือเราก็ให้เกียรติผู้ชายทุกคนที่เราคบนะคะ อย่างกับแฟนคนนี้เอมมี่ก็ให้เกียรติเขาในเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องธุรกิจของเขาด้วย เอมมี่มองว่าไม่จำเป็นต้องเปิดตัวก็ได้ แล้วคบกันมานานหรือยัง ก็คบกันมาเป็นปีกว่าๆแล้วนะคะ เขาเข้ามาในกำลังใจในแบบรายวันที่เราแย่ที่สุด และที่เคยบอกว่ามีคนอื่นยื่นมาช่วยเรื่องคดีหรือเปล่า ไม่ค่ะ คือเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วงหลังๆ เป็นคนที่คอยให้กำลังใจเอมมี่ในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีมากๆค่ะ และไม่ว่าเอมมี่จะทำอะไร จะอ่อนแอหรือล้มแค่ไหน เขาก็คอยเคียงข้างเอมมี่เสมอ และตอนนี้อายุครรภ์ประมาณกี่เดือนแล้ว เธอก็บอกว่าโดยประมาณสองเดือนค่ะ ลูกๆเราว่ายังไงบ้าง จะมีน้องแล้ว คือก่อนเขาจะไปโรงเรียนเขามาจุ๊บน้องด้วย บอกอะตอมเนี่ยพี่ไปแล้วนะ ตั้งชื่อแล้วชื่อน้องอะตอม เขาจะบอกว่าน้องอย่าดื้อนะ อย่าให้หมามีแพ้นะ เพราะว่าเอมมี่นั้นแพ้หนักมาก สิวขึ้น ฝ้าขึ้น กระขึ้น ความสวยไม่มีแล้ว คือเป็นคนไม่สวยอยู่แล้วก็ยิ่งไปสวยไปใหญ่เลย สามีเราล่ะรับได้ไหมที่เรามีลูกติด คือเขารักลูกเอมมี่มากค่ะ ลูกสาวเอมมี่เขาจะขี้อ้อนอยู่แล้ว เขาก็จะขอกอดหน่อยก่อนไปโรงเรียน ใช้ชีวิตครอบครัวกันยังไง เอาง่ายๆนะคะ คือหนึ่งปีเนี่ยเราแทบไม่แยกกันเลย เราก็อยู่ด้วยกัน เจอกันบ่อย เรารู้ความรับผิดชอบมากกว่าว่าวันนี้เราทำงานนะ ไม่ได้เจอกัน แต่จะติดต่อกันตลอด ไม่มีวันไหนที่ไม่คุยกันเลย นอกจากเอมมี่งอนนิดเดียว นิดหน่อย ตามอารมณ์คนแพ้ท้องค่ะ ก็จะมีขี้งอนขี้เหวี่ยงบ้าง ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็คงทิ้งเอมมี่กับลูกไปแล้วแหละ ล่าสุดทางด้านเอมมี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องราวต่างๆ ในเพจห้องข่าวบันเทิง ซึ่งชายคนหนึ่งข้างๆเธอก็คือพี่เดย์ค่ะ พี่ชายที่ช่วยเหลือเธอทุกอย่างทั้งค่าเทอมลูก พาเอมมี่ไปฝากครรภ์แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวไปไม่สวยค่ะ หลังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แฉเอมมี่ทิ้งปริศนาไว้ให้แก้ว่าอย่างไรกันนั้น ลองมาชมกันค่ะ โดยชาวเน็ตนั้นก็บอกในเชิงว่าก่อนจะเปิดตัวพ่อเด็กนะช่วยมาเก็บซากพัสดุคอนโดลาซันไว้ด้วย ไม่รู้ใครอนุญาตนะ หรือเป็นอดีตสามีหมาดๆของลูกสาว ยังรอมารับให้พ่ออะตอมมารับก็ได้นะ เก็บไว้ให้นาน และกล้าๆมารับคืนด้วย แหมเรียกได้ว่างานนี้จะเป็นยังไง คงต้องรอชมกันแล้วล่ะค่ะ